เริ่มแล้วครับพี่น้องครับ เริ่มเวทีเฮาเริ่มลงแล้ว เริ่มลงเหล็กลงหยังแล้วก็จะได้มีหม่องอยู่หม่องเซาอีก หลายกว่าเก่า
ระวัง ระวังดูหลัง เห็นไหมนั่นน่ะ เห็นไหม
เออ ทำไมฝั่งซ้ายไม่แนมด้วยอ่ะ <laughs> คนเบิ่งแต่ข้างเดียวนั่นแหละ โอ้ แม่ของครัวมา โอน แม่ครัวเอาของมาส่งแล้ว แม่ครัวเอาของมาส่งแล้วบัดนี้ มีแนวตำแล้ว บักหุ่งก็มีแล้ว พื้นที่มื้อนี้กว้างขวางดีครับพี่น้องครับ หม่องเก่าเวลาเดิม วัดหนองไผ่ล้อม ลานปูนอย่างดีพี่น้อง ลานปูน ลานปูน อย่าลืมให้กำลังใจครับพี่น้องครับ มื้อแลงนี้ที่วัดหนองไผ่ล้อมเด้อ เข้ามาทางค่ายศีลธรรมแล้วครับพี่น้อง โอ้ มาได้ขอบคุณมาเด้อ ผู้มีเอฟซีแล้วโพดโพดแต่ว่า เอาแม่ เอาแม่ เตรียมมาให้อย่างดี ผู้ที่มีแม่แม่มาหา เบิ่งทางครัวครับพี่น้องครับ โอ้ ของเอาแม่ครัวมาส่งแล้ว โอ้ แม่ครัวเอาของมาส่งแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ มะนาวครึ่งกระสอบ
แม่ครัวก็เป็นเอฟซี
เหรอ เอฟซีสาวน้อย เอฟซีสาวน้อยใช่ไหม ทุกคนเลยใช่ไหม
เอฟซีสาวน้อย
โอ้ ครับ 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 สุดยอดเลย
นั่งดูหมดวันนั่นแหละ
นั่งดูหมดวัน
จ้ะ ขายของก็นั่งดูอยู่นั่นแหละ
<laughs> ดูไปหายเครียดไป
โอ้ พ่อกรรชัยใช่ไหม อยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ เรียกเขาแล้วเมื่อกี้นี่
โอ้ย อย่างหล่อเลยตัวจริง ยังอายุยังน้อยเลย
ยังน้อยเลย เขาเพิ่งจะ 15 เองนั่น
อันนี้มะนาวด้วย
ทางจะเอาเข้าไปไว้ เขาเปิดทางนี่จะเอาเข้าไปไว้
อันนี้ใช่ไหมนี่
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
อยากกินไหมล่ะ
มะนาวอีกถุงนึงอะ
เอายังแม่
มะนาวอีกถุงนึง
เอายัง
ข้าวเหนียวดิ ใช่ไหม
เป็นข้าวเหนียวอะเนาะ
ข้าวเหนียวว่างไว้ดีละ
น่าจะเป็นข้าวเหนียว เขาไม่ได้ซื้อ เขาสั่งข้าวเหนียวไม่ให้เนี่ย
อยากกินไหม
ข้าวเหนียวว่างไว้นั่นเลย ไม่กระถาม
เพราะว่าของไอ้แบ่งกันกินไง
อ๋อ ของไหว้
ของไหว้ตะปู
อ๋อ ของไหว้ขอกล้วยดีกว่า ขอกล้วย ขอกล้วยลุง
เอาหมดนี่แหละ แบ่งกัน
โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เลี้ยงตะปูได้
ฮะ
ไขควง
ไขควงเฮ็ดหยังอ่ะ
ไปขันเต็นท์
ไขควงพ่ออยู่ไสวะ ในกล่องสีส้ม
ให้หลานจ้า
โอ้เนาะ โอ้ อยู่ฝั่งพุ้น มันอยู่เลิกอยู่เด้ลูก
อยู่เลิกบ่พ่อ
อยู่เลิกอยู่
ย้ายเฮือน ย้ายของมาจากเฮือนแม่นบ่นี่
เออ เอาได้พ่อให้ เก็บของไปพ่อ
ป๊าด เครื่องครัวอีพ่อแม่
ที่นี่มันอยู่กล่องเขียว
เฮ็ดคือจั่งผู้เฒ่าสมัยแต่กี้แท้เนาะ เอาผักกะแยงใส่ถ้วยไว้ คือไปเลี้ยงงัวแต่กี้แหม
โอเค โอ้ย ยังกี่ดี
เขาเจ้าบ่มีค่ะ ของเขาเจ้ามันอยู่ในรถอันนั้น พ่อเอาไว้จั่งซี้บ่ย้านมันแตกติกระจก
บ่ ต้องมีถัง
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ส่งพอนะ
ไปใส่ตอนนี้ละพ่อ แล้วก็เอามาส่งเลย
ตัวเขามันกล้องเต็มหมดเลย กล้องบ่เต็ม
พ่อได้หยังกินน่ะ พ่อได้หยังกินค่ะ ป๊าด สิครบ 8 นาทีเหรอ ใกล้แล้วพ่อ
โอเค โอเค ขอบคุณมาก เวทีคือบ่อยู่กลางบ่เลย โอ้ มันติดโดมเนาะ โอ้ มันติดโดมพอดี ได้อยู่อย่างมาทางนี้ เอา โอเคครับ คลิปนี้เส้นนี้พอไหม คลิปมาขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนเด้อนะครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ หนองไผ่ล้อม วัดหนองไผ่ล้อมครับพี่น้องครับ เข้าทางค่ายทหาร ทางค่ายสุรธรรมเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องแฟนคลับ FC อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับพี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้มาสอดแจ้งนำกันพี่น้อง มาจ่ามายาวลำเพลินนำกันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL กดไลค์กดติดตามครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ